สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง อ้าว ฝนคือไปปล่อยเนี่ย ฮะ ฝนทำไมไปปล่อยล่ะ ไอ้หลิว อะไรนะ <laughs> เด็กน้อยสุดนี่มาแต่เช้าฝนเลยปล่อยเตี่ยเอาเดี๋ยวฮักแพง เอาไปลองผูกดู
เฮ้ย มีอันเดียวเหรอ
อันอีกหนึ่งอยู่ห้อง
มันมีอะไรนะห้องเขาเจ้านะ
เดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวค่อยนั้นลองดู เดี๋ยวจะลองดูครับ มันจะผูกเป็นไหม
เดี๋ยวว่าจะผูกคอแกว่าท่านเป็นเลยนี่
เออเดี๋ยวเอาเก้าอี้มานั่งอะไรหรอกลูก นี่ครับพี่น้อง
เอาเขาเจ้าจองเหรอบ่ค่ะ
ใช่ลูก
เขาเจ้าคือจองหรอก
เอากระจองเนี่ยเดี๋ยวเอานี่ออกก็ได้บ้าง
เอาบัวเขาเจ้าคือจองไว้แท้
เอาสารมาเอาลองผูกดูเอา ลองผูกจากนี้มานี่ บอปากเข้ามาก็ได้ดอก เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน มันยังแก้บ่เป็นเลยโอ้ย ตาย
พ่อไลฟ์สดบ่
บอถ่ายคลิป บ่ทันไล่เนี่ยไปสิไล่แต่สอบแต่เสี้ยวเนี่ย อ่ะเอาออกมานี่
นี่ไง
ตึมตึมตึม อะไรเป็นยังไงนะ น้องก็มาจับช่วยพี่ดิ อ๋อเอา มาจับส้นมันไว้เฉย
คือไงแท้อะ
บ่ใหญ่ดอก
ใหญ่ละละจังนอนกัน เออ
อืม
จะคล้องผู้เดียวก็เต็มแล้วมั้ง
เอา จับไป นี่ อันนี้มาใส่ข้างนี่ มาใส่ตรงนี้นี่
มันสิบ่อันเวทีสิบ่ลมบ่
โอ้ยแม่ มัดนั่นลูกค่อยว่าบัวภาษา เอามาถือหน่อยแป๊บนึง
บ่ค่ะ ใส่พอนี่บ่
โอ้ย
ไม่เป็นยังไงมันงานเด้
เอาจับคู่กัน
อันบักใหญ่อ่ะ
บ่ใหญ่หรอกลูกยังหน่อยอยู่
ถอดไปดวงกันนอนได้สามคน ดีป่ะแม่
อืม ขาสั่นเราบ่ซื้อใหญ่ปานนี้
เว้าไหมเว้าไหม
เขาตุ้ยนิสัยบ่ดี
อืม
ที่ยังอีกลูกจะไปหาเรื่อง ฟังแม่ตัวเบา ฮะ น่ะ
พ่อดีจ้ะ
ฉันหาแต่น้อยกูดีๆนะสมมติ
กลับมื้ออื่น อืม แม่น กลับ ก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะ อันเราบ่เอาไปคนหมู่นี้เราฉลาดเด้เราสิบ่เอาเข้าห้องเจ้าของ เราบ่เอาเข้าห้องเจ้าของคนผู้นี้เราไปห้องอื่น แม่น
นะ
เออ
ตอนไหน
ป้าโถ เนาะก่อนมาทางนี้ เอาแค่มาทางไหน นอนหลับค่ะ เฮ้ยนอนหลับค่ะ บ่เต็มละ มานอน
อ่ะ ลองขึ้นลองเข้ามา
ถ้าเราเร็วอยู่พอ
ไอ้ฟ้าใสเอาเสื่อมาก็ได้นะลูก เดี๋ยวให้เอาเปลมาผูก
เอาสิ
ระวังมันขาดนะ
มันนอนสองคนสิบ่ขาดบ่
นี่เราจะฮักระวัง
อืม
นั่นนี่ปีกันหนึ่งของเขาเจ้า เขาโอนนั่นนะร่วมกันนะ
เอาขึ้นมึงดู
20 เอง ใช่ โอ้ยมันสูงแท้พ่อ
โบสูงเดี๋ยวมันก็ตามลง
หนึ่งสองสามเฮ้ย โอ๊ยสบาย บ๊ายบาย ฝันดีนะคะพ่อตุ้ยขอบคุณค่ะ ตามมา
ย่างไปรถ
อิหยัง
ย่างไปรถไปเอาผ้ามาซัก ผ้าอยู่ท้ายรถไป
สร้างไผ่
อ่ะเดี๋ยวสิไปเอาผ้ามาซัก
ยังมาท่านเป็นทายลูกอยู่ผมโอ้
ทำอะไรไปไม่ดี
อันดีนะลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ
พวกตัวมั่นใจกว่าที่นั่งกัน
มั่นใจ นี่ค่ะระวังเลยเนี่ยจิหัวแตกเลยหนึ่ง
มั่นใจ
เออมึงใส่ร้ายไผล่ะ
ฟ้าใสอันตรายฟ้าใส
มึงเว้าบ่ถูกเด้
โบอันตรายพ่อ
โอ้
หนูเดียงเลยอ่ะพ่อ
แล้วเอารอบทำลายหรือว่ามือเด้อ นี่นี่อันตรายบ่เสียบ่ได้เสียบ่ได้บ่ได้
เรียกแล้ว คนเอาไผ่มาที่มาทำลายลูกทำลายเต่า
นอนไหมคะ
อันตรายไปไหนนอนไหนครับถ้าแววห้องไหนเอามาอีกหนึ่งนะ
ไม่
ตัวจะขี่มอไซค์ตัวเองดอกจ้ะ
เออ
ไม่ลูกให้เต่าบ่อยากอยู่นั่น นี่ สวัสดีครับได้อะไรกินกันครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ได้อะไรกินกัน
ข้าวต้มครับ
โอ
เมนูเช้าก่อนลงซ้อม9
้
โมง
ไอ้เข้มข้นเป็นไงบ้าง
โอ้ยอยู่ดีกินดีครับ
อยู่ได้บ่
อยู่ได้ครับก็คือจังเคยอยู่วงเก่ามาก่อนครับก็อยู่จนจบฤดูกาล
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์พวกนี้เด้อเดี๋ยวจะสัมภาษณ์อยู่เดี๋ยวค่อยทีละคนก่อน เดี๋ยวสู้ตายนี่พี่น้อง ฝั่งนี้อ่ะคุ้นๆจังเลยอ่ะ <laughs> ไม่ถามหรอกว่าอยู่ได้ไหมไม่ถามหรอก มินโฮ
ไอ้เหี้ย
ชิวๆใช่ไหม
ชิลมาก
ชิวมากเนาะอ่ะ
ชิลมากอยากกลับบ้าน
นอนแสบบ่ล่ะ
ครับ
นอนแสบบ่พากันนอนแสบบ่เนี่ย
นอนแสบครับที่สุด
ปวดพัวมัวมัวแตงโอ้จองล็อกกันแล้วเหรอเนี่ย
เรียบร้อยครับจองกันหมดแล้ว
ทำไมครู ถ้าเป็นไปได้ครูเขาอยากให้อยู่ข้างล่างเหรอครูก็อยากไม่อยากให้อยู่เต็นท์ใหญ่ใช่ไหม
ผ่านไปสู่ลบกับกลางเต็นท์
เอา สู้กันสู้กันนี่ครับ อ๋อ แล้วไหนคือนางกิน ตื่นขึ้นมาแล้วกินโลดบ่นี่ มีแนวข้าวน้ำมาส่งแล้วเตี่ย ยังไงทั้งนั้นน่ะ คือสิสบายแท้
ประมาณนั้นเนาะ ผมก็เลยนอนมันตี 5 นี่เนาะ
พากันเฮ็ดหยังอยู่
เราไปนอนเฝ้าห้องน้ำมา
โอ้ย ลุงยิ้มครับ เอ้า พ่ออย่าเตรียมกลับบ้านบ่ กลับหมดแล้วเหรอ
เราไปนอนเฝ้าห้องน้ำ เราไปปูอยู่ในห้องน้ำที่ห้อง
ไม่เอา
เห็นบ่
กำลังใจกันครับพี่น้องครับ พ่อมัดดีบ่ล่ะ พ่อเบิ่งกันเด้อ ถึงกับข้อหักปานนั้นนี่ นี่ครับพี่น้อง เหตุผลของการตื่นในเช้าเป็นอย่างนี้ครับ โอ้ย เพิ่น
เรื่องสิไปซักผ้านัก อย่าลีลา กูดอก
เดี๋ยวไปหนึ่งมื้อยังบ่ทันว่าง ไป ปาด เป็นไงเหตุผลตัวไอ้ลูกมาแต่เช้าเห็นบ่น่ะ สลบเลยเห็นบ่น่ะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง เอา จังได๋กะอย่าลืมให้แรงใจกันพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อใหม่ หมู่แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะ เอา วันนี้จะเป็นวันพิเศษ เพราะว่าเมื่อวานนี้ครูชาติก็มาแล้ว แล้วโปรดติดตามตอนต่อไปพี่น้อง หนังเรื่องนี้ยังอีกยาวไกล สู้ๆ ต่อไปนะพี่น้องเนาะ เอา อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้อง วันนี้วันที่ 4 แล้วนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ครับพี่น้องเนาะ เอา จังได๋กะให้กำลังใจกันพี่น้องเนาะ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ